สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมทางเพจ Facebook นะครับเฮาก็กลับมาช่องเก่าเนาะนะครับเนาะไปที่นาบุญ Channel นะครับเพราะว่าในก่อนหน้านี้นะครับมันก็ติดๆขัดๆอยู่นะครับเนาะเพราะว่ามันติดแดงกันละนะครับมันก็เลยมีนั่นนิดหน่อยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมกาลงคลิปได้อยู่นะครับแล้วก็มาที่ช่องเก่าเฮานี่ละนะครับเนาะนะครับผมเพราะว่า นะครับในก่อนหน้านี้เดี๋ยวเฮาช่องนั้นเฮาก็สำรองไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเฮาจังไปเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮากาสีมาที่จับคู่เด่น2ตัวบนนะครับเนาะจับคู่เด่น2ตัวบนในคลิปนี้นะครับผมเฮาในสูตรนี้เนาะนะครับเฮาสิไปสูตรที่เฮามั่นใจเลยนะครับไปที่สูตรที่เรามั่นใจก็คือ นะครับเนาะเป็นสูตรที่เรามั่นใจ ก็คือไปที่สูตรตัวนี้นะครับเนาะนะครับไปที่สูตรตัวนี้ นะครับสูตรที่เฮามั่นใจนะครับก็คือสูตรตัวนี้เพราะว่าในสูตรตัวนี้นะครับเนาะ เลขนะครับเนาะถ้าอยู่ในนี้นะครับเลขมันจะมาครบ3ตัวบนเลยนะครับมันจะมา3ตัวบน นะครับแต่ว่าเฮานะครับเซมาจับเอาให้มันเป็น2ตัวบนเนาะเราจะมาจับคู่2ตัวบนก็คือสูตรเลขดับนี่แหละนะครับก็คือตัวที่ไม่มีอยู่ในนี้ก็คือดับไปเลย นะครับจังแบบนี้นะครับในเจ้านำเสนอเพื่อนๆเนาะนะครับมันกระดับไปมาแล้วรอบนึงก็คือในงวดที่ผ่านมานี่ก็ผ่านนะครับผ่านฉลุยคือเฮาจับให้เพื่อนๆนะครับในงวดที่ผ่านมาดับไปที่358นะครับ358แต่ว่าสำหรับเลขดับตัวนี้นะครับเนาะในสูตรที่2ตัวนี้นะครับเนาะในสูตรที่2ตัวนี้นะครับมันสิดับไปที่เลข6นะครับตัวนี้มันดับไปที่เลข6เนาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะดับไปที่เลข6นะครับในสูตรที่2ตัวนี้ นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะ ในสูตรดับ นะครับ สูตรที่2คือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือตัวที่ดับนะครับสูตรที่2นะครับดับนะครับเนาะ นะครับดับ นะครับนี่นะครับเนาะนะครับนี่ก็คือตัวดับนะครับ นี่นะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาดับ8งวดนี้ดับ6นะครับดับ6นะครับตัวนี้เนาะดับ6นะครับในสูตรที่2นะครับเนาะสูตรที่2นะครับ นะครับในตัวนี้เนาะนะครับสูตรที่2ในตัวนี้ นะครับก็จะต้องดับ6นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ดับ6เนาะนะครับ เดี๋ยวเราแก้ไหมนะครับดับไปที่เลข6นะครับ นะครับดับไปที่เลข6เนาะ นะครับดับไปที่เลข6เนาะตัวนี้เนาะก็จะตรงกันกับตัวนี้ก็จะเพิ่มมาแต่9นะครับ9เนาะนะครับก็เพิ่มมาแต่9นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเลขทั้งหมดจะมีเลขอยู่7ตัวนะครับ 7ตัวนะครับเนาะ นะครับในเลขทั้งหมด7ตัวนี้เขาเอาหมดเลยนะครับเอาหมดเลยนะครับเอาหมดทั้งทุกตัวเลยเพราะมันเป็นสูตรเฉพาะของเขานะครับเนาะเป็นสูตรเฉพาะคือตัวนี้นะครับในทั้งหมดนี้นะครับจะมีเลขอยู่7ตัวนะครับก็คือจะมี0 1 2ไม่มีมี3มี4มี5นะครับแล้วก็6ไม่มีมี7นะครับ8ไม่มีมี9นะครับก็จะไม่มี3ตัวนะครับ2 6 8ไม่มี3ตัวนอกจากนั้นเอาไปเลยเดี๋ยวเราจะมาจับคู่นะครับเราก็จับแต้มด้วยจับคู่เด่นด้วยแต้มร่วม2ตัวบนนะครับ นะครับผมในเลขชุดนี้เนาะนะครับในตัวดับก็จะดับไปที่3ตัวนะครับก็คือ2 6 8ที่แน่ๆนะครับที่จริงมันก็ดับไปถึงเลข9แล้วก็เลข6นะครับใน2สูตรก็ดับดีนะครับดับไม่หลุดเลยนะครับเดินดีนะครับในสูตรเนาะนะครับก็2 6 8เอาเฉพาะสูตรของเขาก่อนเนาะเอาเฉพาะสูตรก่อนนะครับดับไปที่2 6 8เนาะ2 6 8นะครับ ตัวที่เหลือก็จะเป็น0นะครับ0 1 3 4 5 6ไปแล้วเหลือ7 8ไปแล้วเหลือ9 1 2 3 4 5 6 7ตัว7ตัวนะครับเนาะ7ตัวเอาลองเบิ้งนะครับเนาะงวดนี้ลองเบิ้งนะครับลองดูเพราะว่าเลขตัวนี้มันเดินมาเดินดีขนาดเลยนะครับเนาะเดินมาในหลายงวดแล้วเด้นะครับเป็น20งวดแล้วก็มีหลุดบ่มีหลุด1งวดนะครับมีหลุด1งวด20งวดนะมีหลุด1งวดเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาจับคู่แล้วก็จับโดยแต้มร่วมนะครับเนาะเฮาสิได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นะครับ ทั้งหมดนะครับเนาะทั้งหมดนี้นะครับ7 7 6นะครับ7 6 7ตัวเนาะตัวนี้7 6 42นะครับเนาะ42คู่นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปที่แต้มร่วมนะครับเนาะ แต้มร่วมของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิใส่สูตรเก่านะครับเฮาใส่สูตรเก่า นะครับเพราะว่าใน2งวดที่ผ่านมานี่เฮาใส่สูตรใหม่นะครับใช้สูตรใหม่ นะครับเดี๋ยวเฮาพักสูตรใหม่ไปก่อนเพราะงวดที่ผ่านมาเฮาเทียบ3สูตรมันหลุดนะครับ มันสุดนะครับสำหรับแต้มร่วมนะครับผมเฮาสิไปที่ สูตรเก่าของเฮานะครับเนาะนะครับในสูตรเก่านะก็หลุดสูตรหนึ่ง นะครับหลุด1สูตรคือกัน นะครับเฮาสิไปที่สูตรที่บ่หลุดนะครับเนาะไปที่สูตรที่ไม่หลุดในเฮาใส่งาน มาในงวดล่าสุดนี่ก็คือ ในสูตรที่เฮาใส่นะครับเนาะก็คือเป็นสูตรที่1 2 3นะครับ1 2 3เนาะนะครับในสูตรที่1 2 3นี่นะครับเนาะในสูตรที่1 2 3นี่ ในสูตรที่1เนี่ย นะครับ เดินนะครับเนาะมันจะเดินนะครับในสูตรที่1นี้ไม่หลุดนะครับเนาะในงวดที่เขาใส่งานนะครับงวดที่เขาใส่งานนี้คือสูตรที่1นะครับสูตรที่1นะครับเนาะ นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่1แต้มรวม2ตัวนะครับ2ตัวบนเนาะ นะครับสูตรนี้เป็นเลข7ตัวนะครับสูตรนี้เป็นเลข7ตัวนะครับเดินยาวนะครับเนาะก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเนาะเดินมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดินมานะครับเนาะเดินมานะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับเนาะก็มีสรุปกว่า1503แล้วก็เข้ากับใส่งานมาต่อนี่นะครับเข้ามาหยุดไว้สุดนี่นะครับ606นี่เพราะว่าในสูตรที่3มันหลุดเข้าก็เลยพักแล้วเข้าก็ไปใส่สูตรใหม่นะครับเราไปใส่สูตรใหม่สูตรใหม่ก็หลุดอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่สูตรนี่นะครับเนาะสูตรที่เราใส่จริงมานี่นะครับเนาะนะครับแล้วเข้าก็หยุดใส่ไปใน3งวดนะครับ3งวดหยุดใส่ไป3งวดเนาะนะครับในสูตรนี้นะครับแล้วก็3งวดล่าสุดนี่ก็เดินเข้ามานะครับเดินเข้ามานะ3งวดล่าสุดนี่เดินมาเลย นะครับเดินต่อเนื่องมาเลยนะครับเนาะในเลข7ตัวนี่นะครับในสูตรที่1นะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ย8 9 2 4 5 6 7นะครับ2ตัวบนก็มาที่แต้ม8นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ สำหรับในวันนี้เข้ากระสี นะครับ คำนวณออกมาแล้วนะครับโอ้ยประกาศตกคำนวณออกมาแล้วได้เป็นที่ตัวนี้นะครับ ในวันนี้เนาะ4580123 4580123นะครับการคำนวณเข้าใส่ตัวนี้นะครับเนาะหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับตัวนี้หลักแสนหนึ่งครั้ง นะครับ1ครั้ง10หน่วยนะครับ แล้วก็หน่วยล่าง101 2ครั้งหน่วย2หน่วย3ได้เท่าไหร่บวก1บวก3บวก2บวก1บวก1บวก1นะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับในสูตรนี้นะครับ34งวดลด1งวดเนาะลดหา03นะครับงวดนี้ได้4580123เอาสูตรที่1นะครับ4580123นะครับในสูตรที่1เนาะนะครับ4 5 8 0 1 2 3นะครับต่อไปนะครับเข้าใจบางสูตรที่2นะครับสูตร1กับสูตร2เนี่ยเดินนะครับเนาะ แต่ว่าสูตรที่3เนี่ยมันหลุดนะครับเนาะในสูตรเก่านะครับสูตรนี้สูตรเก่าเลยนะครับสูตรเก่านะครับเข้าใส่สูตรใหม่ได้งวดที่ผ่านมา3สูตรสูตรใหม่อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับเนาะสูตรเก่าเอาผักไป3งวดแล้วนะครับเนาะ นะครับ แล้ววันที่นี่มีลดงวดหนึ่งก็คือ0 041นะครับ041ลด1งวดเลขสูตรเลขงวดนี้เลขสูตรนี่40งวดนะครับ40งวดเดินมา40งวดนะครับเดินมา40งวดเนาะตัวนี้นะครับ แล้ววันที่นี่นะครับเนาะ นะครับในเลขชุดนี้ นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับได้8 9 0 1 2 3 4 5เลขตัวนี้เป็นเลขเรียงแต้มเนาะนะครับแล้วก็ไปที่8นะแต้ม8ไปที่62แต้ม8เนาะงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้นะครับเนาะ4 5 6 7 8 9 0 1 4 5 6 7 8 9 0 1 8ตัวตัวนี้เนาะ สูตรนี้เป็นสูตร8ตัว4 5 6 7 8 9 0 1นะครับ4 5 6 7 8 9 0 1เนาะนะครับในสูตรนี้4 5 6 7 8 9 0 1ก็จะเป็น เลขเรียงแต้ม8ตัวนะครับ4 5 6 7 8 9 0 1นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับว่าเลขมันชนกันไปที่ตัวใดเนี่ยเอา2สูตรเท่านี้พอนะครับเอา2สูตรเท่านี้พอนะครับ นะบ่เอาสูตรอื่นอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันจะผ้าเพ่อีกนะครับ มี4นะครับแต้ม4นะครับแต้ม5นะครับแล้วก็แต้ม8นะครับแล้วก็แต้ม0ไม่มีเอามี0เนาะแต้ม0นะครับ1ไม่มี2ไม่มีเอามี1ตัวมี1นะครับ2ไม่มี3ไม่มีนะครับ ก็จะได้ไป6ตัว ได้ไป5ตัวเนาะ อันนี้7ตัว เหลือ2ได้หาเหลือ2 4 5 8 0 1นะครับ4 5 8 0 1นะครับเนาะแต้มรวมนะครับได้ไปที่4 5 8 0 1นะครับ45801เนาะ นะครับได้5โตนะครับได้แต้ม5โตจับเลยนะครับเนาะจับเลยมันจะได้จักคู่นะครับมันจะได้กี่คู่ชุดนี้เป็นชุดที่มั่นใจเลยนะครับไอ้มั่นใจชุดนี้นะเพราะว่ามันเข้ามาดีไหมเข้าดีมันมาทุกงวดนั่นแหละนะครับพันจับคู่กันมาทุกงวดชุดนี้ นะครับ มานี่ไปที่01เนี่ยนี่นะครับ01มี1แต้มนี่นะครับเลขมันจะมาแปลกๆนะมาแปลกๆเลย01นะ01ไปที่1แต้มเนาะนะครับ01ไปที่1แต้ม นะครับ03 3แต้มไม่มี04มี4แต้ม05มี5แต้ม07ไม่มี09ไม่มี10ก็มี1แต้ม นี่แหละตัวแสลงนี่10นี่ นะครับ13 4แต้ม145แต้ม156แต้มไม่มี178แต้ม190แต้ม30 3แต้มไม่มี31 4แต้ม347แต้มไม่มี358แต้ม นะครับ370แต้ม392แต้มไม่มี40 4แต้ม415แต้ม437แต้มไม่มี459แต้มไม่มี471แต้ม493แต้มไม่มี505แต้ม516แต้มไม่มี538แต้ม549แต้มไม่มี572แต้มไม่มี594แต้ม707แต้มไม่มี718แต้ม730แต้ม741แต้ม752แต้มไม่มี796แต้มไม่มี909แต้มไม่มี91มี0แต้ม932แต้มไม่มี943แต้มไม่มี95มี4แต้ม976แต้มไม่มีนี่นะครับเนาะ เขาเฉลี่ยโคเดนออกมาเป็นตัวนี้นะครับเนาะเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือนะครับได้ไปที่ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22คู่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่มันเป็นเลขฟังเดียว นะครับมันก็ยังดีกว่าเราอยู่ <laughs> เล่านี่นะครับมันเป็นบนล่างเด้เล่าเป็นบนล่างแต่ตัวนี้นะครับนี่นะครับ22คู่นี้เรายิงบนอย่างเดียวเลยนะครับยิงบนอย่างเดียวเลยนะครับเนาะนะครับมันไปฟังเดียวนะครับมันก็เลยไม่มากนะครับไม่มาก22คู่เป็นเลขชุดนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเนาะ ดับทุกหลักไปแล้วนะครับดับทุกหลักเนาะ นะครับเดี๋ยวบานนี้เฮา22คู่นี่เฮาจังเอาเลขดับหลัก10หลักหน่วยบนมาจับนะครับ ดับหลัก10หลักหน่วยบนมาจับแล้วก็เอาเลขเด่นมาจับนะครับเดี๋ยวห้องเสียคอยจะจับไปเพื่อนทีละสเต็ปนะครับเนาะเอาชุดนี้เป็นหลักนะครับ เอาชุดนี้เป็นหลักเลยนะครับเนาะเอาสูตรที่มันเดินดีนี่ละนะครับเนาะสูตรที่มันไม่สงสัยเลยเนี่ยไม่สงสัยในสูตรนี้นะครับมันเป็นสูตรที่มันเดินดีนะครับในสูตรนี้เนาะนะครับเฮาก็สิจับเอาสูตรนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าเอาสูตรที่ค่อนข้างที่สิแน่นอนนะครับเนาะก็คือตัวนี้นี่นะครับ เอาสังเกตเลขมันสิมา เอาเขาบ่จับ3ตัวเขาเอา2ตัวก็ได้นะครับแต่ว่าเลขมันมี3ตัวเลย นะครับ979เนี่ยมันก็มา3ตัวเนี่ย9 9 7 9 0 6 3เนี่ยก็จะมี0 6 3 3 9 5มันก็จะมี3 9 5นะครับ6 0 3มันก็จะมี6 0 3นะครับแล้วก็6 2 6มันก็จะมี6 2 6นะครับ6 2 6แล้วมัน6 2ตัวเนาะนะครับเนี่ยมันจะมี6 2ตัวเนี่ยก็จะมี6 2 4 8 1มันก็จะมี4 8 1 5 9 8มันก็จะมี5 9 8นะครับ116มันก็จะมี16นะครับ690มันก็จะมี90นะครับ9นะครับมี9มี0เอาร่วมกันแล้วจับคู่กันมันจะมา90ถ้า593 593ก็มี93 93นะครับแล้วตัวนี้ก็มี504ก็จะมี0มี0มี4นะครับ503ตัวนี้ก็มีหลุดเพียง1งวดเท่านั้นนี่เขาแต้มสีไว้เนาะแล้วก็นอกนั้นก็บ่หลุดเลยนะครับเนาะก็36ก็มา36 36นะครับ36เนาะ41ก็มา41 41นะครับ41เนาะ67ก็มา67 67นะ68 67นะครับ06ก็มา06 06 06เนาะ62ก็มา62 62นะครับแล้วก็65นี่ก็มา65นะ65 65นะครับ62ก็มาในงวดล่าสุดนี่นะครับนี่6นะ6 6 2นะครับเนาะนะครับตัวนี้ลดกระสร้างมั่นนะครับเพราะว่าเราเอาเลขรวมนะครับเลขรวมในงวดนี้นี่นะครับเนาะในงวดนี้เนี่ยครับเนาะ นี่นะครับตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับตัวนี้ นะครับเอามาแล้ว7ตัวนะครับจับออกมาแล้วเป็นแบบนี้เอานะครับผมเอาสุดที่มั่นใจเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เจอเพียงเท่านี้เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะคอยมาเบิ่งเลขเด่นเลขดับนะครับแล้วก็หลักสิบหลักหน่วย ดับหลักสิบดับหลักหน่วยนะบนนะครับแล้วก็เด่นบนวิ่งบนนะครับ ตัวใดที่มันเดินดีนะครับเนาะเอาสูตรที่เป็น2ตัว3ตัวนะครับเอามาจับนะครับเป็นเลขเด่นเอาฟันธงเลยนะครับเนาะนะครับ เพราะว่าเลขหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยเนี่ยเขาจับมาแล้วตามปกติเขาก็จับมาแล้วนะครับเนาะนะครับ110หน่วยเราก็จับมาแล้วนะครับ แต่ว่านะครับเฮาก็สิเอาเป็นเลขชุดตัวกันนะครับเป็นตัวกันไว้นะครับเนาะ22คู่เนี่ยก็ ปาจิบาแมนสู้ได้ยุ่นละ สู้ได้นะครับ22คู่นี่สู้ได้นะครับ สู้ได้พอนะครับเพื่อนสู้ได้ไหม นะครับ จัดไปนะครับเนาะจัดไปเพื่อน นะครับเนาะ เอาสูตรที่มันนี่ละนะครับ เขาจะไปเอาลายอะไรนะครับเนาะบางคนอยากได้ตัวเดียวต้มๆเลยเด้ตัวเดียวทนๆนะว่าเนี่ยใส่เติมมาเลยนะ เอาไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆน้อยๆแต่นานๆนะครับเนาะ นะครับเนาะนี่บุญโทนพระไม่ทำนะครับ เนาะบุญโทนพระบ่ทำก็คือบุญใหญ่บุญครั้งเดียวเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดทีละน้อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับไปเรื่อยๆนะครับเนาะจากสะสมจากน้อยไปเป็นหลายนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอาในคลิปต่อไปเฮาจังมาจับตัวเด่นนั่นเองนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยนะครับเนาะเอาบอกบุญเพื่อนๆเอาก็บ่เป็นหยังเด้อเพื่อนๆมันเป็นบุญวัดป่า บุญกฐินวัดป่ามื้ออื่นโฮมบุญ นะครับมื้อนี้ห่อข้าวต้มนะครับลาบงัวขัวไก่นะครับเพื่อนๆเนาะกินลาบก้อย กินลาบก้อยซอยใส่บักนาวได้มื้อนี้ได้นะครับเนาะเพื่อนเอ้ยนะครับผมเพราะว่าเพิ่นสิเป็นบุญนะครับเนาะห่อข้าวต้มมีข้าวปุ้นกุ๊บเลยนะครับมื้อนี้เนาะนะครับมื้ออื่นก็สิโฮมบุญนะครับวันที่26นะครับเป็นวันรวมบุญวัดป่านะครับเนาะวัดป่าวัดนอกนะครับวัดนอกนะครับเนาะเพราะว่าบ้านของแอดมี2วัดนะครับมี2วัดนะครับเนาะมีวัดบ้านกับวัดป่านะครับ เมื่ออื่นโฮมบุญกฐินนะครับเนาะวันทอดวันที่27นะครับเนาะทอดวันที่27บุญกฐินวัดป่านะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมเพื่อนๆก็ส่งข่าวตามนั่นละนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับตัวเลขของเราก็แสดงว่าเป็นแบบนี้นะครับเนาะไอ้ก็จะไว้เพียงแค่นี้สำหรับรายชื่อของเพื่อนเดี๋ยวก็สิอ่านให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับรายชื่อเดี๋ยวก็จะอ่านให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปเอาเพื่อนๆมันก็ว่าเอาเลขคนฝันแม่นเด้ว่าสันว่าคือบอลลงให้บายมาสั่งว่าเนาะ นี่นะครับเนาะเพื่อนๆนี่เลขคนฝันแม่นนะครับเลขคนฝันแม่นในงวดวันที่1พฤศจิกายนก็คืองวดนี้นะครับเนาะได้ออกมาดีนะครับเนาะเพิ่นให้มา4คู่51617181เอ้ย51617191เข้ากับไม่กลับ1516171 9นะครับตัวเพิ่นให้มา51617191เข้ามากลับพร้อมนะครับ15161719นะครับแล้วบานที่นี้สำหรับ3ตัวเพิ่นให้ไป091691นี่คือชุด3ตัวนะครับเพื่อนๆเนาะ อันคือว่าเห็นลงให้ไว้สั่นบ้ายมาสร้างวานเนาะ ลงให้ตั้งแต่เลขออกใหม่ๆพุ่นนะครับเนาะเอามาย้ำอีกทีนึงเดี๋ยวไอ้ก็สิย้ำให้เรื่อยๆล่ะนะครับเนาะสำหรับคนฝันแม่นนะครับเนาะในงวดนี้นะครับมีเลขอยู่4คู่กับความเป็น8คู่นะครับ51617191กับพร้อม15161719นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนๆไปเลยสวัสดีครับ